สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel กับมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยยี่สิบสอง กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะตัวเต็มอย่างเดือดดู และก่อนจะเริ่มมังงะกันนะฮะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะผมเรื่องของมังงะมหาเวทผนึกมารในมังงะพลัสซึ่งในตอนนี้ได้มีการแปลไทยแล้วนะ สามารถเข้าไปอ่านกันได้เนี่ยผมก็จะเป็นการแปลไทยตั้งแต่ตอนที่ สองร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นไป ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เนี่ย สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบหก เนี่ยจะมีแปลไทยไปเรื่อยนั่นเองเนี่ยผมเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนโกโจเนี่ยก็ได้เปิดก่อนด้วยการโจมตีมุราสกิ แน่นอนนะฮะว่าการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยเป็นการโจมตี buff พลังคำสาป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยการช่วยเหลือจากอีจิ อุตาฮิเมะและตะแก่กาคุทำให้สุคุนะเนี่ยรับการโจมตีอย่างเต็มๆ ซึ่งเมื่อสุคุนะรับการโจมตีไปแล้วเสียงโกโจเนี่ยก็ได้พูดออกมา แกน่ะอย่าได้เข้าใจผิด เพราะว่าตรงนี้ที่นี่นะ แกคือผู้ท้าชิง ซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้ตอบกลับ <laughs> ผู้ท้าชิงเหรอกลับไปการโจมตีเล่นทีเผลอแบบนั้นทำเป็นดีด้าใหญ่เลยนะแกนะ โกโจซาโตรุ แกก็ไม่ต่างเลยเลยจากปลาบนเขียง เป็นปลาที่สดกว่า ดีกว่า ดิ้นแรงกว่าก็แค่นั้น แต่ว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น คงไม่มีใครมาจำชื่อปลาที่ต้องตายหรอกจริงไหม ถ้างั้นเอาเป็น ฉันจะเริ่มในการขอดเกล็ดแกออกก่อน เมื่อสิ้นคำพูดสุคุนะโกโจเนี่ยก็ได้ตอบกลับ อ๋อเหรอ ถ้างั้นแล้วทำไมแกยังใช้หน้านั้นอยู่อีกล่ะ ไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วตัวแกน่ะย้ายฉันออมมือหรือไง แต่ว่าก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าตอนนี้ฉันฝึกพิเศษมาเรียบร้อยแล้ว ตัวฉันสามารถอ่านหน้าเมงุมิได้อย่างง่ายดายเลย และจากนั้นโกโจเนี่ยก็ได้คิดในใจ <laughs> ก็น่าคล้ายโทจิสักขนาดนั้น และจากนั้นโกโจเนี่ยก็ได้พูดต่อ จะบอกว่าในตอนนั้นฉันพลาดก็ได้ที่ปล่อยให้ยูจินะตายไปรอบหนึ่ง แต่ว่าในกรณีของเมงุมินะ ฉันจะฆ่าแกก่อนแล้วค่อยคิดอีกที เมื่อสิ้นคำพูดของโกโจ สุคุนะกับโกโจเนี่ยก็ได้ปะทะกันตัวของสุคุนะนะฮะได้พยายามใช้ขาในการเตะโกโจ แต่ว่าโกโจเนี่ยก็ได้ใช้มือซ้ายกับมุเกนเขาในการตั้งรับการโจมตี ซึ่งเมื่อสุคุนะไม่สามารถโจมตีทะลุมุเกนได้ สุคุนะเนี่ยก็ได้พยายามในการใช้หมัดขวาต่อยหน้าโกโจ แต่ว่าโกโจเนี่ยก็ได้สไลด์ตัวลงนอนในการหลบ และจากนั้นตัวของโกโจนะฮะก็ได้โจมตีกลับด้วยอากาศ สิ่งนั้นเลยคือพลังสีแดง พลังในการผลักออกทำให้ตัวของสุคุนะที่โดนพลังในการผลักเนี่ยตัวเขานะฮะได้พุ่งติดกำแพง และจากนั้นเสียงสุคุนะเนี่ยก็ได้พูดออกมา เอ๊ะ ซึ่งเมื่อสิ้นคำพูดนั้นร่างสุคุนะเนี่ยก็ได้ทะลุกำแพงไป ปุ้ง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 และเมื่อการโจมตีสิ้นสุดลงสุคุนะตอนนี้เนี่ยก็ได้พยายามในการตั้งหลักการโจมตี แต่แล้ววินาทีนั้นโกโจนะฮะก็ได้พุ่งตัวมาเตะร่างสุคุนะจนกระเด็น เมื่อร่างสุคุนะได้กระเด็นมาที่สะพานตัวของโกโจเนี่ยก็ได้ทำลายตรงต้นกับตรงหางของสะพานทำให้ตอนนี้สะพานเนี่ยกำลังทรุดลง ขณะที่สะพานนั้นเนี่ยกำลังทลายลงพื้น วินาทีนั้นสะพานเนี่ยก็ได้ถูกยกขึ้นอีกครั้งด้วยพลังของโกโจ โกโจตอนนี้เนี่ยได้เหวี่ยงสะพานที่สุคุนะกำลังยืนอยู่นะครับผมพุ่งไปที่ตึกตึกหนึ่งซึ่งเมื่อสุคุนะได้เห็นเนี่ยตัวของสุคุนะก็ได้พยายามในการใช้สองแขนในการยันสะพานนั้นไว้ทำให้ตอนนี้นั้นสะพานที่ได้สร้างจากคอนกรีตเนี่ยก็ไม่สามารถต้านแรงสุคุนะโกโจไปได้ สะพานนั้นได้โดนพลังของโกโจสุคุนะเนี่ยขยี้จนแหลก จากนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้พุ่งตัวมาหาโกโจและเขานะฮะก็ได้โจมตีกับไข่เมื่อสิ้นคำพูดการปล่อยอาคมของสุคุนะพลังอาคมไข่ตอนนี้เนี่ยก็ได้เกิดรอยฟันขนาดใหญ่มากเข้าโจมตีโกโจ แต่ว่าโกโจเนี่ยก็สามารถโยกหัวในการหลบได้ เมื่อโกโจได้โยกหัวในการหลบพลังอาคมไคนะฮะได้ฟันที่ตึกตึกหนึ่งตัวของโกโจเนี่ยก็ได้สาดหางตาไปมองที่ตึกตึกนั้น แต่แล้ววินาทีนั้นสุคุนะนะฮะก็ได้พุ่งตัวมากัดต่อยหน้าโกโจ แต่ว่าโกโจเนี่ยก็สามารถใช้แขนเขากับมุเกนในการตั้งรับการโจมตีได้ ขณะที่โกโจกับสุคุนะตอนนี้เนี่ยกำลังต่อสู้กันอยู่วินาทีนั้นตึกที่สุคุนะได้ฟันเนี่ยมันกำลังพุ่งตกลงมา และแถมหนำซ้ำเลยคือตอนนี้หมัดของสุคุนะเนี่ยมันก็เริ่มพยายามฝ่ามุเกนมาเรื่อยทำให้ตัวของโกโจเนี่ยตัดสินใจในการปลดมุเกนและเขาเนี่ยก็ได้จับหมัดของสุคุนะไว้ทำให้ในตอนนี้ตัวของสุคุนะเนี่ยถึงกับตกใจ แต่แล้วในวินาทีเดียวกันตึกที่สุคุนะตัดเนี่ยมันก็ได้พุ่งตกลงมาทำให้ตัวของโกโจสุคุนะได้เข้ามาที่ชั้นชั้นหนึ่งของตึกตึกนั้น โกโจเนี่ยก็ไม่รอช้าในการเปิดประตูบานหนึ่งนะฮะเพื่อป้องกันวิสัยทัศน์ของสุคุนะ สุคุนะตอนนี้ที่เห็นประตูบานนั้นกำลังไหลลงมาเนี่ยก็ได้ง้างหมัดในการกาดต่อยโกโจ ส่วนโกโจที่กำลังมีประตูบานหนึ่งขั้นเนี่ยเขาก็ได้ง้างหมัดในการต่อยสุคุนะเช่นกัน ไม่กี่วินาทีต่อมาตึกตึกนั้นที่โดนตัดเนี่ยก็ได้พุ่งตกลงมาปุ่ม และแล้วซากปรักหักพังตอนนี้เนี่ยก็ได้เกิดฝุ่นขโมง ก็ได้มีเงาสองเงาเนี่ยเดินออกมา ตัวของโกโจตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดออกมา ไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยฉันโทษแกแน่ ซึ่งมาสิ้นคำพูดนั้นสุคุนะตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับไปอย่างชิวๆ คิดเลยว่าจะมีคนเชื่อแกนะและเมื่อสิ้นคำพูดนั้นเหมือนโกโจเนี่ยจะคิดได้ ชิบหายแล้วเมซังไลฟ์สดอยู่ไม่ใช่เหรอ และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้บอกเลยนะฮะว่าผมเนี่ยได้มีการอ่านแปลไทยแล้วนะ แต่ผมคิดว่าบางจุดเนี่ยมันยังไม่ลื่นพอควรเว้ย แต่ไม่ใช่ว่าแปลออกมาได้ไม่ดีนะ จริงๆก็แปลออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีหลายจุดที่เราเนี่ยต้องรู้สึกว่ามันขัดขัดหูขัดขัดตา เดี๋ยวก่อนจะเริ่มวิเคราะห์เนี่ยผมขอพูดถึงการแปลนิดนึงก็แล้วกันนะ ส่วนตัวผมมองว่าการแปลเนี่ยมันเหมือนแบบคนแปลคนละคนกันแหละ จริงๆแล้วผมเนี่ยอ่านของสยามอินเตอร์คอมิกมานะฮะ จริงๆแล้วอาคมของสุคุนะเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่าปลดนะ แต่ว่าในมังงะพลัสเนี่ยได้มีการแปลพลังอาคมของสุคุนะเนี่ยพลังอาคมไคเนี่ยพูดออกมาว่าปลด และจากนั้นเนี่ยก็ได้มีคลื่นการฟันเนี่ยเข้าโจมตีใช่ไหม แต่ความจริงแล้วเนี่ยสยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่าปลดนะ มันใช้คำว่าการตัดขาด พลังอาคมไคเนี่ยคือการตัดขาด พลังอาคมฮาชิเนี่ยคือการฟัน ดังนั้นแล้วคำว่าปลดของสุคุนะในที่นี้เนี่ยมันคือพลังอาคมไคนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันควรใช้คำว่าการตัดขาด ดังนั้นแล้วคำว่าปลดเนี่ยมันควรใช้กับพวกนี้ป่ะแบบปลดชุดชั้นในฉันหน่อยเสียอะไรเงี้ย แต่คือผมเนี่ยไม่ได้ติดปัญหานะ ถ้าเกิดสยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยใช้คำว่าปลด แต่เนี่ยคือ <laughs> สยามอินเตอร์คอมิกไม่ได้ใช้คำว่าปลดด้วย พองั้นถ้าเกิดใครอ่านรวมเล่มมาแล้วมาอ่านในมังงะพัดเนี่ยงงเลยเฮียปลดเฮียเลยวะ และคือจากสองฉากที่โกโจสุคุนะได้โจมตีกันอ่ะ สังเกตท่าของสุคุนะนะฮะที่ได้พูดออกมาว่าไข่กับท่าของโกโจที่ได้โจมตีอ่ะ อย่างแรกเลยคือท่าของสุคุนะเนี่ยมันคล้ายกับท่ากระสุนพลังจิตของยูสุเกะจากมังงะเรื่องคนเก่งฟ้าประทานกับอีกท่าเลยคือท่าของโกโจ ท่าของโกโจเนี่ยจะไปคล้ายกับท่าของกอนเนี่ยผม ซึ่งท่านั้นก็คือท่าในการเป่ายิงฉุบจากมังงะเรื่อง Hunter x Hunter ที่อยากบอกเลยคือมังงะเรื่องคนเก่งฟ้าประทานกับ Hunter x Hunter เนี่ยคนวาดคนเดียวกันนะ สรุปเลยคือการโจมตีของสุคุนะโกโจเนี่ยมันมี reference หรือว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากอาจารย์คนเดียวกัน นั่นก็คืออาจารย์โยชิฮิโร่ทากาชิที่ตอนนี้หยุดวาด Hunter x Hunter ไปแล้วไอ้สัสคนรออ่านอย่างผมตอนนี้คือรอเกอร์ไปเลยนะครับ จะได้อ่านเมื่อไหร่กันนี้ โอเคนะผมต่อมาเนี่ยจะเข้าสู่ในช่วงการวิเคราะห์มังงะกัน การวิเคราะห์มังงะในตอนนี้นะฮะเท่าที่ผมได้มีการดูแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่คำหนึ่งที่โกโจได้พูดก่อนการต่อสู้โกโจได้ถามว่าทำไมแกน่ะถึงใช้หน้านี้อยู่ไอ้คำว่าหน้านี้เนี่ยหมายถึงว่าทำไมยังถึงใช้หน้าของเมงุมิทำไมไม่ยอมใช้หน้าของตนเองกาตั้งใจให้โกโจเนี่ยออมมืองั้นหรอโกโจก็เลยพูดต่อว่าตอนนี้ตัวเขาได้ฝึกพิเศษมาแล้วเขาสามารถตะบันหน้าของเมงุมิเนี่ยได้อย่างไม่ยั้งจริงๆแล้วที่ผมกำลังสนใจอยู่เลยคือทำไมสุคุนะเนี่ยถึงไม่ได้ตอบโกโจไปว่าเขาเนี่ยยังไม่อยากใช้หน้าของตนเองด้วยสาเหตุอะไรตัวเขาติดใจหน้าของเมงุมิเหรอเลยอยากใช้หน้าของเมงุมิอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าอยากให้โกโจเนี่ยออมมือไม่กล้าต่อสู้เต็มที่แต่ว่าถ้าเกิดสุคุนะอยากให้โกโจออมมือจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าใช่เท่าไหร่ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนชุดของโกโจตอนนี้เนี่ยที่หลายคนมองว่ามันคล้ายโทจิเนี่ยจริงๆผมก็ลองพยายามไปหาเหตุผลมาแล้วนะฮะอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าตัวของโกโจเนี่ยเป็นคนฆ่าโทจิพ่อของเมงุมิดังนั้นแล้วเนี่ยโกโจยังได้พูดถึงโทจิในมังงะตอนนี้อีกว่าหน้าของเมงุมิเนี่ยแม่งคล้ายโทจิเป๊ะเลยดังนั้นแล้วการที่ได้มีการพูดถึงโทจิกับชุดของโกโจที่ได้คล้ายโทจิเนี่ยมันเป็นการบอกเราในในแล้วว่าเมื่อโกโจได้ต่อสู้เสร็จไม่ว่าจะเป็นการชนะหรือแพ้หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยโกโจเนี่ยจะเป็นคนบอกเมงุมิว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าโทจิพ่อของเมงุมิคำพูดนี้ผมไม่ได้พูดมาลอยๆนะฮะเนื่องจากว่าบทสัมภาษณ์ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ได้พูดไว้เลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของโกโจเนี่ยจะเป็นคนบอกเมงุมิเองว่าเขานี่แหละเป็นคนฆ่าโทจิซึ่งคำพูดนี้เนี่ยอาจารย์คนเขียนเนี่ยเป็นคนพูดเลยสามารถไปดูได้นะฮะที่ลิงก์ด้านล่างเนี่ยผมจะแปะไว้ให้นะครับผมบทสัมภาษณ์ของอาจารย์เก๋ๆดังนั้นแล้วเนี่ยการแต่งชุดมาแบบนี้คล้ายโทจิเนี่ยอาจจะเป็นการในในที่ตัวเขาตอนนี้เนี่ยกำลังทำหน้าที่แทนโทจิหรือเปล่าดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะฮะเพื่อเป็นการขยายความส่วนมังงะในตอนนี้บอกเลยว่ามุกเกนของอาจารย์โกโจคือเอาอยู่จริงๆนะฮะถึงแม้ผมเนี่ยจะพูดว่าเอาอยู่แต่ว่าสังเกตจริงๆนะเวลาสุคุนะใช้พลังอาคมใครหรืออะไรเงี้ยโกโจก็ไม่ได้ปล่อยให้พลังอาคมของสุคุนะเนี่ยเข้าโจมตีมุกเกนนะคือตัวเขาเนี่ยก็เลือกในการโยกหัวหลบไม่ได้กะใช้มุกเกนในการตั้งรับตรงๆหรอกจริงๆแล้วเนี่ยอะไรก็ตามนะฮะที่เริ่มเข้าใกล้มุกเกนเนี่ยมันจะเริ่มช้าลงดังนั้นแล้วตัวของโกโจเนี่ยจึงสามารถหลบมันได้อย่างง่ายดายแต่ที่น่าสนใจสุดในมังงะตอนนี้เนี่ยจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะที่ตัวของโกโจเนี่ยได้ปลดมุกเกนเว้ยมันจะมีฉากฉากหนึ่งเลยที่ตึกตึกนั้นเนี่ยกำลังหล่นลงมาแล้วโกโจเนี่ยเลือกในการปลดมุกเกนและตัวของสุคุนะเนี่ยก็เลยตกใจเว้ยดังนั้นตัวผมกลับมองว่าฉากนี้สุคุนะเนี่ยมันกำลังฉุดคิดอะไรบางอย่างได้อะแบบเอ๊ะปลดมุกเกนเหรอวะ ก็เลยสามารถตีความได้อยู่สองอย่าง อย่างแรกเลยคือหนึ่งสุคุนะเนี่ยเกิดไอเดียในการต่อสู้แล้วว่าทำยังไงให้โกโจเนี่ยสามารถปลดมุกเกนได้ หรืออย่างที่สองเลยคือสองสุคุนะเนี่ยมันตกใจว่าทำไมโกโจแม่งปลดมุกเกนวะ และเหมือนตรงจุดนี้เนี่ยเราก็ต้องรอดูมังงะเฉลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดดูจากภาพทางขวามือเนี่ยเหมือนหมัดสุคุนะตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเข้าใกล้มากเรื่อยๆแล้ว แต่ว่ายิ่งเข้าใกล้มากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งช้านะฮะ ไม่ได้แปลว่ามันยิ่งเข้าใกล้แล้วมันจะโดนนะทำให้ตอนนี้ตัวผมนะฮะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะสุคุนะมันจะทำยังไงต่อวะในการจัดการกับมุกเกนนะ เพราะว่าต่อให้เป็นการกางอาณาเขตเนี่ยมันก็แปลว่าโจมตีโดนแน่ๆแหละ แต่ว่าการโจมตีเนี่ยมันเข้าไปใกล้ช้ามากๆอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่คุณเชื่อผมเถอะ ผมว่าสุคุนะตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีไอเดียในการจัดการกับมุกเกนแล้ว ดังนั้นแล้วเราก็ต้องรอดูในมังงะตอนต่อไปนะฮะว่าสุคุนะเนี่ยทำยังไง ส่วนมังงะในอาทิตย์หน้านั้นงดนะครับผมดังนั้นแล้วถ้าเกิดอาทิตย์หน้าใครอยากฟังสรุปหัวข้อไหนเนี่ยก็ลองพิมพ์มาแล้วกันเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหาอ่านใน Reddit กับ Twitter ให้แต่ผมคงไม่หาวิเคราะห์เองนะครับผมเดี๋ยวผมจะโดนดราม่าซะก่อนทางไงแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนี่ยผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ